อ่าครับผมวันนี้มา modify รถใหม่นะครับ ปรับปรุงใหม่ปรับปรุงใหม่ ทำให้นอนได้สองชั้นครับ นอนแบบกว้างๆเลยครับ เตียงนอนประมาณสี่ฟุตครับสี่ฟุต มีสองชั้นนะครับทำให้นอนได้สองชั้นนี่ชั้นล่างยังไม่เสร็จนะครับชั้นล่างยังไม่เสร็จ ตอนนี้ก็นอนได้สี่คนเลยนะครับ หรือว่าถ้าไปสองคนก็นอนแบบกว้างๆเลยครับนอนแบบกว้างๆ คนละชั้นกันไปเลย ไม่ต้องกลัว เบียดกันครับ นะครับ เครื่องมือยังกองอยู่เลยครับ <laughs> เห็นนะครับ ครับ ให้ดูข้างในรถครับข้างในรถ นี่นั่งด้านหน้ารถนะครับ เตียงกว้างประมาณสี่ฟุตสี่ฟุตนะครับไม่ใช่ประมาณสี่ฟุตวัดแล้ว นอนได้สี่คนนี่ชั้นล่างยังไม่เสร็จนะครับ ชั้นล่างก็เหลือไม่เยอะแล้วครับปูที่นอนก็เสร็จแล้วครับ